เอาเพื่อนๆสวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งฮะ คลิปนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาดูเส้นทางขึ้น อุทยานแห่งชาติอะไรพี่แจ็ค
ดอยภูคาครับ
ดอยภูคานะว่าเส้นทางขึ้นเป็นแบบไหนยังไงนะแล้วก็จะเคี้ยวคดรถเลี้ยวหรือว่าจะชันไม่ชันยังไงเดี๋ยวดูไปก็พร้อมๆกับผมเลยว่าผมก็เพิ่งมาเหมือนกันนะแต่ดูจากเริ่มแรกแล้วเนี่ย ยังชิวๆอยู่นะ
ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะถึงอุทยานแห่งชาติเนี่ยประมาณ 24 กิโลในที่นำทางเนี่ยเขียนว่า 37 นาทีเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าทางเป็นแบบไหนฮะ ทางขึ้น 24 กิโลนะ ระหว่างทางก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็จะมีเหวเหมือนเดิมเทือกเขาเหมือนเดิม แต่ดีนะเรามาตอนนี้เรามาตอนช่วง ประมาณบ่ายสอง
อืม
รถยัง
ไม่เยอะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับขาเข้านะแต่ขาออกก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้ว
อืม คนเริ่มลงแล้วเพราะช่วงนี้มันไอ้นี่แล้ว
เริ่มลง
คนที่จะกลับก็ต้องลงแล้วช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมืด
จะมืดซะก่อนนะ
ใช่ ลงเขาก็ควรไม่ลง ลงควร ไม่ลงเกิน4 โมง ใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงให้ลง
ประมาณนี้ฮะ
เพราะหลังจาก5 โมงมาแล้วก็เริ่มมืด อันตราย
ทางก็ไม่ถึงกับชันนะหรือว่ายังไม่ถึงช่วงชันไม่รู้นะ
ยังพรุ่งนี้มันเพิ่งตีนเขา
ตีนเขาอยู่
ใช่
เวลาเดินทางจากตีนเขา มาถึงยอดเนี่ย36 นาทีครับเพื่อนๆ
อ่า
โอ้โหก็เริ่มชันแล้วนี่
ความชัน8%ครับ
8% แล้วเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่วันนี้ บรรยากาศดีนะไม่มีแสงอาทิตย์นะวันนี้
อืม
ถือว่าขึ้นไปนี่รับรองว่าแม่งหนาวแน่นอน ทยอยไต่แล้วฮะ ทางก็เหมือนเดิมครับทุกอุทยานไปก็จะเป็นถนน2เลนสวนกันเท่านั้นเองครับผมก็ เพื่อนๆก็ระมัดระวังด้วยฮะใน ช่วงการแซงก็จะมีเส้นประหรือว่าเส้นทึบไม่ทึบอยู่แล้วว่าควรจะแซงช่วงไหนหรือว่า ควรจะไม่แซงช่วงไหน นะเพื่อปลอดภัยกับผู้ร่วมทางด้วย
อืม
เพราะว่าเราก็ได้ปลอดภัยแล้วก็คนที่ใช้ทางร่วมกับเราก็ได้ปลอดภัยด้วยฮะถ้าเห็นธงแดงนี่ก็ต้องระวังเพราะว่าเป็นทางโค้งน่าจะเป็นอันตรายฮะต้องระมัดระวังหน่อย แต่ป้ายเป้ยแล้วก็เส้นถนนก็โอเคนะ
ครับยังชัดเจน
ชัดเจนอยู่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจ้าหน้าที่เขาทำแบบให้เราดูชัดเจนอ่ะ ให้รู้ก่อนล่วงหน้า นี่ก็เริ่มเธอเริ่มโค้งขึ้นแล้วครับผม อันนี้ล่ะเริ่มชันแล้วบอกแรกๆว่าไม่ชันนะ <laughs> อันนี้ยังสิวๆอยู่ 8% นะ และที่สำคัญเลยอุทยานเนี้ยยังไม่เคยมานะ
ยังไม่เคยครับ
ลุ้นไปกับเพื่อนๆเลย <laughs> เพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันเลย ว่ามาเมืองน่านก็ผมเป็นครั้งแรกพี่แจ๊คนี่น่าจะเป็นครั้งที่2นะแต่ยังไม่เคยมาดอยนี้เนาะ
ครับ ใช่
แล้วก็ความเขาเรียกว่า Amazing คืออะไรยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่เราไม่รู้อะไรเลย
ว่าข้างบนเนี่ยมันคืออะไร แต่ลุ้นกันอยู่ว่า อุทยานมันจะเต็มไหม <laughs> คนมันจะเยอะไหมอันนี้แหละตรงนี้เพราะว่าเรามาเนี่ยยังไม่มีที่นอนนะเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้าว่าจะมีพวกเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
ชาวบ้านเป็นโฮมสเตย์ไหมหรือมีจุดกางเต็นท์ของเอกชนไหม
คือปกติ เพจของอุทยานจะมีการจองล่วงหน้าครับแต่เราก็จองมานะแต่ว่าเขาให้เข้าบ่าย 1ถึงบ่าย 2
อ๋อ
แต่เราก็มาเลท แต่ว่าก็ต้องดูว่าเขาจะว่าไงเพราะตอนเนี้ยที่จองเขาไม่ให้จองแล้ว
คือเต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วแต่ในเต็มน่ะเขารวมเราไปด้วย
อ๋อ
นะตอนนั้นแต่ว่าต้องรอดูว่า
จะได้ไหมใช่ป่ะ
จะได้ไหมหรือเปล่า
กลัวว่าเราถ้าเรามาเลทไปเนี่ยกลัวจะเสียสิทธิ์หรือเปล่า
อ่า จะปกติ
แล้วงี้จองวันต่อวันมา
จองสามารถจองล่วงหน้าได้ครับ
มีลูกจองล่วงหน้าไหม ล่วงหน้าแล้วอ๋อ
แล้วก็เลือกวันที่เราจะจองแต่ว่า
แล้วก็เวลาที่จะมา
ใช่
อ๋อ
ถ้าเขานับแล้วไม่เต็มเขาก็จะเปิดอยู่ตลอดเวลา
ยังเปิดอยู่โอเคก็ลุ้นกันแล้วกันเนาะ
ก็ต้องไปลุ้นกัน
เวลาเดินทางไม่มีอะไรแน่นอนบางทีแล้วก็รถติดบ้างบางทีแล้วก็แวะซื้อข้าวซื้อของมั่ง
ใช่ฝ่าจะมา
ไม่มีอะไรแน่นอนว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพมันไกลไง
อืม
ตอนนี้ไม่มีทางเรียบแล้วครับผมเพื่อนๆขึ้นชันอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางผ่านหมู่บ้าน อยู่ก็ป้ายบอกทางขึ้นอีก 8% อีกแล้วอันนี้ก็เป็น โฮมสเตย์เหมือนกันลานกางเต็นท์เหมือนกันนะผมอยู่ตรงตีนดอยพอดีเลยมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดด้วย
อืม อืม
ไปอย่างเดียวครับผมแล้วก็มีป้ายห้ามแซงนะตรงนี้โค้งอันตรายเราค่อยไปครับผม ดีเราไม่รีบไม่ร้อน ช่วงนี้เวลาแค่บ่ายสองเกือบจะบ่ายสามเอง
ครึ่ง บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งเอง ชิวๆเลยอันนี้เริ่มชันแล้วฮะอันนี้ต้องระวังเลยนี่ต้องใช้เกียร์ต่ำนะเพื่อนๆ ขึ้นเกียร์หนึ่งเลย ขึ้นเกียร์หนึ่งเร่งเกียร์ไปเรื่อยลงไปเกียร์สอง แต่อุทยานนี้ ชันกว่าอุทยานแรกนะ
อืมครับ
ที่เราไปมากับอุทยานขุนสถานนี่คือจะค่อยๆขึ้น
ค่อยๆตาย
ค่อยๆไต่แต่ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยคือขึ้นเลย เพียวๆเลยคุณขึ้นอย่างเดียว โอ้โหแต่ทางดูจาก ที่บอกทางนี่โอ้โห เขียวสุดๆ
อืม
<laughs> เหมือนงูเลยว่างั้นเถอะดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามผมไปแล้วกัน ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่โค้งนี้นะ ยาว
สายเป็นงูเลย
ใช่เป็นงู
แถมงูขึ้นด้วยนะ
งูขึ้นใช่นะแล้วก็ รถลงมาก็ทยอยลงมาด้วย ระมัดระวังครับผมก็ค่อยๆไปกันเพื่อร่วมทางแล้วก็ค่อยๆลงมาด้วย ถึง จังหวะเชนก็เชน นะจังหวะเร่งก็เร่งเหยียบจังหวะผ่อนก็ผ่อนนะ เกียร์ออโต้สบายๆนะไม่จำเป็นต้องใช้เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะแล้วก็ปรับเป็นเกียร์ที่มันเร่ง
อืม
speed ได้อะ1 2แล้วแต่เลยนะแล้วแต่รถเพื่อนๆเลย
ยังถือว่าระดับความชันยังไม่สาหัส
ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่
ไม่ได้ว่าหักศอกแล้วชันอย่าง
เออ
ดอยอินทนนท์อย่าง อะไรนะ ที่เคยไปกันอะ
อะไร
ปายเหรอ
มอม อะไรนะ
ปางหงเหรอ ที่ไหนว่าลืมนะแม่ฮ่องสอนเนี่ยเชียงใหม่มั้ย
เชียงใหม่เชียงใหม่เออ ไอ้ที่รถผมไปพังอ่ะเออ
อ๋อนั่นเหรอไอ้ดอยอ่างขางอะนะ
อ่างค้างพวกนั้นอ่ะ
โอ้โห อ่างขางนี่ชันเลยนะคือหักศอกแล้วชันเลยนะถ้าเพื่อนๆไปคาอยู่ตรงทางชันเนี่ยโอ้โหแม่งสุดๆยิงอย่างพี่แจ๊คที่โดนมาแล้วนะ
ชัน อืม
รอบนั้นเกียร์พังเท่าไหร่นะ หมดไป
7-8 หมื่น
โอ้โห แค่กึดเดียวเท่านั้นเองนะจบเลยนะ คือค่าซ่อมด้วยค่าลากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่าลากก็ ค่าลากค่าลงเถาก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดอ่ะราวๆเกือบแสนนะ
โอ้โห เที่ยวที่แพงที่สุดของพี่ตรงเนี้ย
ใช่เที่ยวแพงสุด
<laughs> แล้วกะว่าจะไปย้ำอีกไหมนะฮะ <laughs> ดอยขาง
เอารถคุณอะไปย้ำ
<laughs> อ๋อรถพี่ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปแล้ว เช่ารถเขาขึ้นไปนี่สบายกว่า
หรือว่าถ้าเพื่อนอยากไม่อยากเป็นอย่างพี่แจ๊คก็เขาจะมีรถสองแถว
อืม
บริการอยู่เดี๋ยวค่าบริการเท่าไหร่ก็ลองไปถามดู สบายใจกว่า
สบายใจกว่า
นี่ก็ขึ้นอีก 8% นี่แล้วเห็นป้ายบอกอย่างนี้ ขึ้นอย่างเดียวครับผม ระยะทางตอนนี้เหลือ 18 กิโลใช้เวลาเดินทาง 29 นาทีครับผมจะชอบนะโหป่าเขียวสองข้างทางเลย
อืม
ก็มีสมาชิกก็ทยอยลงมามั่งแล้ว
อืม
สำหรับกางเต็นท์เมื่อคืนนั้นเนาะแล้วก็ พี่ๆเขาอาจจะไปกันต่อเขาดาวที่ไหนก็ ไม่ว่ากันใหม่นะแต่เรามาเขาดาวตรงนี้ดีกว่าฮะ เปิดก็เรียกว่าเปิดความรู้ใหม่ๆให้กับชีวิตบ้างนะบางทีไปที่ซ้ำๆก็เบื่อแล้ว
ใช่
ว่าอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยโอ้โหมันเยอะจริงๆเฉพาะหน้านี้ก็
เจ็ด
7 อุทยานแล้วอะ
เจ็ดอุทยาน
ถ้าชีวิตคนเราเกิดมาครบทุกอุทยานถือว่าสุดยอดมีคนทำได้ไหมพี่ว่า
มี
ไม่มีนะ
มี
มีเหรอ
มีครับ
ทุกอุทยานแห่งชาตินะ
ใช่มีคนลงใต้ก็เพื่อไปเก็บให้ครบครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ
มี เพจบางเพจที่ใช้มอไซค์ตีเวฟ ขี่เวฟร้อยอะครับเที่ยวทั่วประเทศมาแล้ว
โอ้โห เนี่ยนี่ก็ครูแก๊งมอเตอร์ไซค์เป็นไงนะมาอย่างนี้ผมว่าเส้นทางนี้น่าจะมันอะ เอาขึ้นกันอีกแล้วครับ ขอใช้เกียร์หนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ เห็นป้ายบอกว่าอุทยานแห่งชาติขุนน่านอีกประมาณ
37
37 กิโล
แสดงว่ามันเลยคุณน่านนี่เลยนี่ไป เลยภูคาไป
ภูคาไป ก็อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ
อืมใกล้ๆกัน
เลยประมาณ10 กว่าโล
อืมเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าสีน่านมีอะไร
ที่อะไรอ่ะดูข้อมูลก่อน
ดูใช่ เผื่อคืนต่อไปเราก็ไปแค่สีน่าน
ใกล้ๆกัน
ใช่ แล้วก็คืนสุดท้ายเราจะยิงกลับไกลหน่อย
ภูคาก็10 โลเองนะตอนนี้
อ่า
เลยล่าง10 โล เดี๋ยวก็ลองเปิดกระจกนะดูนะ เย็นหรือเปล่านะ เอ้ยพอได้นะ ใช้ได้นะ อันนี้เวลาแค่บ่าย 2เองนะ
อืม
ขนาดนี้แล้วอะ อย่างน้อยต้องมีประมาณเกือบ20 องศาเนาะ ได้อยู่นะ
น่าจะ23 24 องศา
และที่สำคัญไม่มีแดดด้วยฮะ อย่างเงี้ยที่ต้องการเจอมาคืนแรกแล้วมาเจอคืนที่2อีก แต่คืนที่2นี่จะดูว่า จุดกลางเต็นท์เราจะพอได้ไหม
อืม
กับวิวเขานะ เดี๋ยววันนี้โอ้โหเกียมเสบียงมาเพียบเลย เต็มเหยียดเต็มเหยียด
ใช่ วันนี้เตรียมที่จะเขาน์ดาวน์คือกินหมู ชาบูจุ่ม
หมูจุ่มหมูจุ่ม พอกินท้อง อิ่มๆปุ๊บหลับ
หลับไม่เขาน์ดาวน์แล้ว
<laughs> ไม่ทันครับดาวแล้วไม่ใช่แล้วพยายามอยู่ให้ถึงเอางี้ดีกว่า อยู่ที่สถานการณ์ด้วยว่าอากาศเป็นยังไงแล้วเราพอไหวไหม นั่งคุยกันเพลินๆ
ใช่
หรือว่าถ้ามีสมาชิกอยู่กันเยอะๆก็ดูสนุกครื้นเครงก็อยู่กันได้
อืม วันนี้น่าจะเป็นคืนที่โหวกเวกโวยวายเยอะสุดแล้ว และเขาก็คงจะปล่อยอยู่พอสมควร เพราะว่าเป็นคืนเขาดาวน์
คือเขาดาว โอ้โหมีรถลงมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ
อืม
เขตชุมชนปลดลดความเร็วอาจจะเป็นเข้าหมู่บ้าน ของชาวบ้านแล้วฮะ
อืม
ให้ลดความเร็วสักหน่อยนึง ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเป็น
บ้านและพัฒนาหมู่บ้านตำบล
บ้านนะ
เป็น
แล้วชาวบ้านเขาอยู่ใน
อยู่ข้างล่างตามเหว
อยู่ข้างล่างนะ ไม่ได้อยู่ข้างทางแล้วเป็นแบบ
อืม
ปลูกเป็นแบบริมเขาเลยนะ
ริมเขา เหมือนบ้านแมวปกติอะ
เป็นขั้นบันไดอ่ะ
ขั้นบันไดลงไป
แล้วก็มาเหมือนเดิมแล้วครับผมเริ่มสูงปุ๊บ หูเริ่มอี้แล้ว <laughs> คือว่าร่างกายปรับตัว พี่มีเคล็ดลับไหมเพื่อนๆถ้าหูอื้อทำไงนะบีบจมูกเหรอ
ใช่แล้วก็เป่าเบาๆใช่ไม่งั้นแก้วหัวเสพอีก
อ๋อแล้วค่อยเป่านะ เดี๋ยว อักเสบอีก ผมนี่คิดทำไปทีนะพูดทีเดียว <laughs> ข้างหน้าก็โค้งหักศอกอยู่แล้วครับ และดูหมอกโอ้โหดูดิบนยอดเขา มาได้ PM 2.5 นะหมอกของแท้นะ
อืม
หรือเมฆไปดูนะมันสูงขึ้นถึงเมฆก็ไม่รู้
น่าจะเมฆ
เออ
หมอก
หมอกนะ
มากกว่ามาลงต่ำ
เออ
เมฆไม่ต่ำขนาดนั้น มันบางจนมิดอ่ะ
ค่อยๆไปโอ้โห รถออกเยอะนะ
อืม
แต่รถเข้ามาแถวดูจากกระจกหลังนี่ก็มีผมคนเดียวเอง <laughs> แต่อย่าไปนิ่งนอนใจผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์เหมือนผมเหมือนกันเข้าไปโอ้โหทางโคตรเปลี่ยวเลยไม่เห็นมีรถตามมาสักคันเลยพอเข้าไปปุ๊บโอ้โห
อืม โอ้โหตลาดนัดเลย
แม่งเต็มไปหมดเลยอะไรมาจากไหนกันวะแต่เขามากันก่อนไง
<laughs> ใช
เรานี่มากันที่หลังเฉยๆไงเลยทำไมไม่มีรถตามเลยวะ
่
แท้ออกมากลางตรงกลางเต็นท์ย่างหมูเหมือกันเรียบร้อยแล้ว
อืมรอแล้ว
บางคนมาแต่เช้าก็มีนะ
ใช่มาเลือกที่
เลือกที่ให้ดีๆอ่ะ
คือถ้ามาเช้าคุณจะได้ที่ดีที่สวย
ที่ดี โอ้มีรถแซงมาค่อยๆไปบางทีเพื่อนๆขึ้นมาก็มีแซงกันบ้างเพราะว่าบางทีรถข้างหน้าช้า โอ้โหแต่รถลงเยอะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะวันนี้
ใช่มันถึงคาลงไงบาระยะเวลามันต้องลง
ตรงนี้ก็ให้ลดระดับความเร็วซะหน่อยว่าเป็นเขตชุมชนหมู่บ้านครับผม เหลืออีก 5 กิโล
5
แต่ในที่นำทางเนี่ยบอก10 กิโลนะแต่อาจจะถึงก่อนหรอก ถึงก่อนน่าจะถึงก่อน ก็มาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติแล้วครับผมก็ เหมือนเดิม ก็อย่างที่อุทยานที่แล้วที่เรามาเมื่อคืน ก็ทำการ เขียนชื่อก่อนนะแล้วก็สแกนชัยชนะเหมือนเดิมครับผม เป็นมาตรการ ประมาณนี้ แล้วก็ไปแจ้งวันนี้ยังเข้าฟรี2 วันนะวันนี้กับวันพรุ่งนี้2 วัน แล้วก็ต่อเนื่องกันต่อครับผมก็เดี๋ยวไป เซ็นชื่อตรงนู้นอีกรอบหนึ่ง วันนี้เริ่มหนาวแล้วเนาะ ตอนเช้านี่ต่ำสุดกี่องศา
เช้านี่9เมื่อคืนดึกๆ9 องศา
9 องศาเลยครับ อ๋อ แล้วที่มีกำหนดคนขึ้นกี่คนนะครับ
510 คนไม่เกิน510 คนนะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เต็มมั้งยังครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มใช่ไหมครับ
แต่บ้านพักมันเต็มอยู่แล้วนะครับ
อ๋อแต่กางเต็นท์ก็พอได้อยู่ใช่ไหมครับ
กางเต็นท์หน้าบ้านเกวียนนะครับ
ผมก็จองมาเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวไปติดต่อที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับ
ศูนย์บริการโอเคครับผม
ศูนย์อยู่200 เมตรซ้ายมือนะครับ
ครับผม
แต่ก็ไม่เป็นไรสมุทรสาครมันก็เป็นบางพื้นที่นะไม่ใช่ว่าคน
สองคนครับ
ใช่ครับผมบางทีกลัวไม่ใช่งั้นเป็นแค่ตำบลอำเภอ
สมุทรสาครจะเป็นหมดก็ไม่ใช่ มันเป็นสื่อคนก็ตีรวมหมดแหละใช่ไหมครับ
สองคนครับ
ใช่ครับ
คนก็ตีรวมมาจากจังหวัดนี้
ปทุมครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มันก็
ปทุมธานีครับ
บางพื้นที่
เพราะว่าจังหวัดหนึ่งก็มีเป็นตั้งหลายคน <laughs> หลายคน
ตีมั่วหมดเห็นเขาเป็นคนจังหวัดนี้แล้วก็จะตี
กลัวกัน
รวมกันไม่ใช่
สองครับ
<laughs> สองคนครับผม
ครับ
ก็อุทยาน ดอยภูคาที่นี่ก็กำหนดคนไม่เกิน150 คนนะอุทยานที่แล้วแค่200 คนเนาะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเดินทางขึ้นไป ข้างบนต่อเลยครับผมไปดูจุดกางเต็นท์กัน ยังไม่จบนะครับเพื่อนๆยังมีต่อตอนหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปแนะนำจุดกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่านไปสัมผัสความหนาวกันที่ยอดดอยเป็นยังไงคอยติดตามชมกันด้วยนะครับกับพวกเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ